สลังมือแหละเจ้าหิบเราเนี่ยโหนั่งไงเจอยิงโดนี่อ่ะอ้าวให้เพลงขอสาวผมหม่อยนึงอ่ะกระเธยหีเคียวขอเสียงหน่อยเร็วฮิอ้าวสิกันผมมึงงอนรึไหร่ปะมาห่งกลางนี่ไปได้มานี่ถ้าถ้าถ้าได้อ่ะ ไปเต้นมาอย่างเลือดอ่ะผู้ชายนูซายแหม้กูไม่จะพูดอะไรให้เงียบก็อ่อยอย่างเงี้ยแลเต้นแบบลุงลุงเงินใหญ่เลยพอนี้พี่ไก่มาแหวกเลยครับเิ่มนะกแซ่บมาาอีชันถึงเสเปยแล้วค่ะ เลยพาไปได้มั่ยวนไปไม่ยอมไปไม่ได้หรอกพี่ป้าขาพี่ใจเหรอจะถีแค่หนด่าเลยยายายาของสุงเลยขนาดนี้เขาไม่ต้องขี้่างนี้ขาจะไม่ก็าขาไม่ใจกขี้ไปท้ายกีจุกุ ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นยังไหนหลังยังไหนเฮ้ยเร็วเร็วเร็วเอาเอาหมดงัดตอมแล้วหมดเปลี่ยนกันเยี้ยวนี่ไงโอ้โห